ทำไมหมดไปไหนแล้วอะ
ยักษ์ต่อหน้าเลย
โอ้โหไอ้ ตัวเบลเลอร์เลย
อีกตัวหนึ่งมั้ง
มันเป็นบอส dungeon เบลเลอร์เลย
ไปแล้วไปแล้วไปหมด
เอาไหม อะไรจอมเวทหรือเปล่า จอมเวทนี่น่าจะสู้ไม่ได้นะมันโกงเกิน
มัน ยกตู้เลยอ่ะตัวเบลเลอร์มีหัวกะโหลก ขออนุญาตครับขออนุญาตส่อง ขออนุญาตส่องราชการรับ ว่า มันไม่เห็นชื่ออ่ะผมว่าผมได้รูปคมอ่ะ คนดูเห็นโอเคไหมว่าผมควรจะวาย
อะไรอะ จอมเวทหรือเปล่าหรือว่าคนหรือว่า monster
พี่น้าเหงาไหมอ่ะไม่เหงาหรอกถ้าใครเจอมาดู live stream เคอะไอ้เหี้ยตัวบอลตัวมันเลยเลยคนดูยี่กินสติลหลุมอยู่
เฮ้ยข้างหน้ามี
สู้ได้ไหมคิดว่าสู้ได้ป่ะ
ผมเดี๋ยวกำลัง
ไม่
stealth อยู่กำลัง stealth อยู่กำลัง stealth สืบอยู่ กำลังเล่นไอ้นี่คีกำลัง stream เกม Cube World อยู่นะครับ ยังไงก็หากสนใจก็ไปเล่นด้วยกันได้นะครับ ลงหอในเนี้ยพวกพี่อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับล่ามะม่วงอ่ะ
ชาร์จเยอะมาก
ผมบอกแล้วผมกำลังกระดึบกระดึบไปอยู่ผมจะสืบว่าบอสเป็นหัวอะไรเดี๋ยวผมจะไปคุยกับล่ามะม่วงไม่ได้ จุ๊บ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 โอ๊ย ไอชื่อมันไม่ วันนี้ระยะผมขุดแล้วนะ ไม่ชื่อไม่ขึ้น หัวใจจะวายนะ โอ้จุ๊บจุ๊บ ชื่อไม่ขึ้นหรอเลยเลยอะว่าแบบความโหดร้ายเลยวะเนี่ย
ไหนเนี่ยไหนวะ
เพื่อนไหม
กระดึบกระดึบชิบหายซะเดียว
เพื่อน
โอเคเอามันไม่ตีเหรอ
เอายักษ์ไหม
อ้าวมันไม่ตีนี่
วันนี้
มันเหมือนผีอะเรียบร้อยเรียบร้อยเซลฟี่ครับเจอบอส <laughs> ชื่อแดงชื่อแดงชื่อแดง โอ้ โอ้ โหเนอร์ปี้โอ้ ยี่มันทันเดอร์วีบอสเออ